สวัสดีครับ พี่เม่นจาก SRIKRUNG หนึ่งหกแปด นะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างรายได้ด้วยประกันวินาศภัยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำขึ้นมา ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องประกันภัยสองร้อย ประกันภัยสองร้อยคืออะไร ดีอย่างไร ใครรู้บ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องประกันหลายๆคนก็จะนึกถึงประกันภัยที่มีเบี้ยราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่มีประกันอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าประกันภัยสองร้อย ตัวนี้เป็นประกันภัยที่เชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยรู้จักกัน และประกันภัยสองร้อยคืออะไร สรุปความกันสั้นๆเลยนะครับ ประกันภัยสองร้อยก็คือประกันอุบัติเหตุชนิดหนึ่งที่คุ้มครองค่าชดเชยทั้งจากการสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง โดยการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่นอกจากนั้นนะครับยังมีความคุ้มครองรวมถึงการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยอีกด้วย ซึ่งมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ที่นอกเหนือจากคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้ว ยังคุ้มครองถึงการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยอีกด้วย โดยชดเชยให้ในรูปแบบของค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดเรามาทำความรู้จักกับประกันภัยสองร้อยนี้ให้มากขึ้นก่อนนะครับ ประกันภัยสองร้อยนี้เป็นความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.กับสมาคมประกันชีวิตไทยและสมาคมประกันวินาศภัยไทย ซึ่งประกันสองร้อยเป็นประกันภาคสมัครใจ โดยให้ความคุ้มครองพื้นฐานอย่างพอเพียงแก่สาธารณชนในวงกว้าง ด้วยอัตราเบี้ยประกันภัยต่ำ และสามารถเข้าถึงหรือหาซื้อได้โดยง่าย ไม่ว่าจะด้วยช่องทางจำหน่ายใดจากบริษัทประกันชีวิตหรือบริษัทประกันวินาศภัยโดยประกันภัยสองร้อยให้ความคุ้มครองตามมาตรฐานเหมือนกันหมดทุกบริษัท ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงประกันภัยได้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ และประกันภัยสองร้อยให้ความคุ้มครองมากน้อยแค่ไหน ประกันภัยสองร้อยให้ความคุ้มครองผู้เอาประกันภัยในการสูญเสียชีวิต การสูญเสียมือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ มูลค่ากรมธรรม์ละ หนึ่งแสน บาทรวมถึงมีค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพในกรณีที่เสียชีวิตจากการเจ็บป่วย มูลค่ากรมธรรม์ละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ เพราะว่าประกันอุบัติเหตุโดยทั่วไปจะไม่คุ้มครองในส่วนนี้ โดยประกันภัยสองร้อยจะให้ความคุ้มครองเป็นระยะเวลาหนึ่งปี และชำระเบี้ยประกันเป็นรายปีจำนวนปีละ สองร้อย บาท แต่ก็มีข้อกำหนดที่ทุกคนควรจะทราบก่อนทำประกันก็คือ ข้อที่หนึ่ง ซื้อได้สูงสุดเพียงคนละสองกรมธรรม์เท่านั้นแต่หากคุณซื้อเกินสองกรมธรรม์ก็จะมีเพียงสองกรมธรรม์แรกที่ให้ความคุ้มครอง ข้อที่สอง ทั้งผู้เอาประกันภัยและบริษัทประกันภัยต่างก็ไม่มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา นั่นแสดงว่าซื้อแล้วซื้อเลยยกเลิกภายหลังไม่ได้ ข้อที่สาม จะต้องมีระยะรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันสำหรับกรณีการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย หมายความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแรก นับจากกรมธรรม์ประกันภัยเริ่มให้ความคุ้มครอง ผู้เอาประกันภัยจะไม่ได้รับชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ หนึ่งหมื่น บาท และบริษัทประกันภัยจะคืนเงินเบี้ยประกันภัยจำนวน สองร้อย บาทให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ สำหรับในปีต่อไป หากผู้เอาประกันต่อกรมธรรม์ประกันภัยภายใน สามสิบ วัน นับจากวันสิ้นสุดความคุ้มครอง จะได้รับความคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ โดยไม่ต้องเริ่มนับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใหม่ แต่หากผู้เอาประกันภัยต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยหลังจาก สามสิบ วัน นับจากวันสิ้นสุดความคุ้มครอง จะต้องเริ่มนับระยะรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใหม่อีกครั้ง แล้วมีใครบ้างที่สามารถซื้อประกันภัย สองร้อย ได้ ก็คือคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในวันที่ทำสัญญาประกันภัยโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ประกันตัวนี้คุ้มค่ายังไง ข้อที่หนึ่ง ประกันภัย สองร้อย ให้ความคุ้มครองขั้นพื้นฐานขั้นต่ำแก่ประชาชน เป็นกรมธรรม์ประกันภัยที่เข้าใจง่าย และข้อยกเว้นต่ำกว่าประกันอุบัติเหตุชนิดอื่น เบี้ยประกันภัยถูกเป็นพิเศษ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ข้อที่สอง ให้ความคุ้มครองทั้งการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย ซึ่งไม่มีในประกันอุบัติเหตุชนิดอื่น และข้อที่สาม หากซื้อประกันภัย สองร้อย ผ่านศรีกรุงโบรกเกอร์ ก็จะได้เป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วย ซึ่งสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกก็คือ สามารถซื้อประกันวินาศภัยชนิดอื่นๆ ที่ศรีกรุงโบรกเกอร์จัดจำหน่ายในราคาสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ ประกันการเดินทาง ประกันสุขภาพ และประกันวินาศภัย หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท srikrung168 ดอท คอม หรือช่องทางอื่นๆ ได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้เลยครับ